ไอ้ตูบกลับไปแล้วค่อยเบาหูหน่อยมันนะบ่นจนข้าเนี่ยขี้หูแทบจะออกมาเลย
มาไฟ มาไฟไม่เคยรู้มาก่อนเลยเหรอ ว่าโรคประหลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ข้าไม่รู้หรอก แต่อาโทนบอกว่า ข้าเป็นตั้งแต่เกิด ไม่รู้เวรกรรมอะไรของข้า
อย่าเรียกว่าเวรกรรมสิมาไฟ ให้เรียกว่า ของขวัญจากสวรรค์ดีกว่าไหม
ถ้าข้าคิดแบบหมดแล้วมันหาย ก็คงจะดีนะสิ แต่มันไม่ใช่เลย
มาไฟ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ฉันสัญญา ว่าฉันจะอยู่ข้างๆมาไฟ ฉันไม่ทิ้งมาไฟไปไหนเลย
ถ้าวันพรุ่งนี้ อาโทนรักษาข้าไม่ได้ ข้าคงต้องตาย แต่ก่อนที่ข้าจะตาย มีสิ่งหนึ่งที่ข้าอยากจะบอกหมวด ว่าข้า
ฉันรักมาไฟ
BugabooInter